พาไปเข้าคลินิกทำหน้ากันหน่อยไหม
ได้พี่มาเลย
เรื่องนี้ขอเตือนสาวๆนะคะ สาวๆอย่างคุณเป็กกี้คุณซานิอย่างนี้นะคะใครที่รักในความสวย
คุณพจน์ด้วยคุณพจน์อีกคนนึง
<laughs> ใช่ ใครที่รักในความสวยความงามต้องฟังหน่อยนะคะจะพาหมอไปหาหมอทำหน้านะจะทำหน้าที่ไหนต้องเช็คกันให้ดีๆเพราะว่าล่าสุดมีหญิงสาวรายหนึ่งไปทำศัลยกรรมเขาไปตัดถุงใต้ตาคุณผู้ชม
คืออะไรพี่แต่ถุงใต้ตา
ก็เวลาเราตาบวมๆอ่ะ
ครับ
อายุประมาณหนึ่งหรือบางคนอ่ะอายุน้อยแต่ว่าไอ้ถุงใต้ตาเนี่ยมันดันบวม
อ๋อมีถุง
มันดูไม่สวยอ่ะเหมือนคนร้องไห้อยู่ตลอดเวลา
ครับ
ผู้หญิงบางคนเขาก็ไม่ชอบเขาก็อยากตัดออกถ้าเรามีเราก็ไม่น่าจะชอบเราก็คงอยากไปตัดออก
พี่เป็กกี้เคยตัดไหม
ยังไม่เคยตัดพี่โชคดีไม่มีเพราะตาพี่เหี่ยวไม่ได้บวมขึ้นมาอย่างนั้น
เฮ้ยแต่สวยอยู่
ใช่ฉีดมาเหมือนกันนะคะก็ เขาไปตัดกับคลินิกแห่งหนึ่งแต่ศัลยกรรมผิดพลาดใต้ตาเกิดอาการบวมแล้วก็ติดเชื้อเธอเนี่ยผิดหวังมากจนกลายเป็นโรคซึมเศร้ารุนแรงต้องทานยาทุกวันคิดฆ่าตัวตายหลายครั้ง
นี่สงสารนะ
ที่สำคัญมาทราบทีหลังว่าคลินิกเนี้ยไม่ได้เป็นหมอเฉพาะทางนะ
ครับ
คือเป็นหมอทั่วไปสาวคนนี้เธอเคยเป็นเจ้าของแบรนด์ครีมแต่พอถึงเหตุการณ์เนี้ย เธอไม่สามารถทำงานได้ปกติไม่สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติไม่สามารถขายของได้นะคะหมอคนที่ทำให้เนี่ยเขาก็ไม่รับผิดชอบใดๆเธอจึงมาร้องเรียนกับคนนี้คนที่พึ่งพาได้
ครับ ครับ อ๋อ
คุณกันจอมพลังให้ช่วยเหลือค่ะ
พี่กันจอมพลังนะครับก็เล่าเพิ่มเติมว่าเธอเนี่ยอยากศัลยกรรมตัดถุงใต้ตา
ค่ะ
อยากให้ตัวเองเนี่ยดูดีขึ้นแต่ไม่เป็นอย่างที่คิดไว้เพราะว่าทำเสร็จปุ๊บเนี่ยตานะครับมีอาการบวม
ค่ะ
บวมไม่พอยังอักเสบอีกด้วยนะครับน้องคนนี้เนี่ยก็กลับไปหาหมอ
ค่ะ
คุณหมอกลับบอกว่าตาเธอถึงขั้นอาจตาบอดได้เอ้า
เฮ้ย
เฮ้ยเขาจ่ายตังค์ไปทำ
เก็บถุงใต้ตานะ
<coughs> บวมไม่พอยังบอกว่าบอดได้อีกนะครับ
วาย
จากนั้นนะครับทางคุณหมอเนี่ยได้ให้กลับไปรักษาอาการบวมบริเวณใต้ตาต่อซึ่งผู้เสียหายเนี่ยกลับไปแก้ไขด้วยการผ่าตัดถึง2 รอบ
โอ้โห
ทำให้ผู้เสียหายเนี่ยเกิดความไม่สบายใจในความเป็นมืออาชีพของคุณหมอ
รอบแรกก็กลัวแล้วนะ
รอบแรกก็ไม่ work รอบสองก็ไม่ work แล้วจะมาบอกว่าตาอาจจะบอดได้อีกนะครับ
น่ากลัวจริงๆ
วันนี้นะครับคุณกันเนี่ยก็เลยพาผู้เสียหายนะครับเดินทางมาแจ้งความที่สภ.ปากเกร็ดเอ้ยข้างๆเอง
ใกล้ๆ
จากนั้นนะครับ ประสานกระทรวงสาธารณสุขให้นะครับให้ตรวจสอบคลินิกดังกล่าวรวมถึงสถานที่ว่าเหมาะกับการทำหัตถกรรมหรือไม่
ค่ะ ค่ะ
คุณกันบอกเลยนะครับว่าเห็นบาดแผลแล้วเนี่ย สงสารน้องมาก
ค่ะ ด้านสาวผู้เสียหายนะเธอบอกว่าหลังจากเนี้ย คือหลังจากที่หมอคนนี้รักษาเธอไม่ได้นะเธอก็ไปหาหมอเฉพาะทางที่ไว้ใจได้ซึ่งคุณหมอโรงพยาบาลเฉพาะทางคือตรวจสอบสอบถามให้คำปรึกษาแนวทางรักษาแล้วก็แจ้งว่าบริเวณใต้ตาเนี่ย
ครับ
หมอบอกนะหลังจากผ่าจากคนเนี้ยแล้วไปหาหมอเฉพาะทางหมอบอกเนื้อใต้ตามันตายหมดแล้ว
เนื้อใต้ตาตายคืออะไรอะ
ตายหมดแล้วซึ่งร่างกายเนี่ยเยียวยามาได้ในระดับหนึ่งแล้วแล้วหมอเฉพาะทางให้ไว้2ทางเลือกนิกกี้
ครับ
เขาบอกว่าให้เอาเนื้อใต้ตาออกแล้วเอาเนื้อส่วนอื่นมาแปะโอ้โหมันจะเป็นยังไงนะเนี่ย
ก็ต้องผ่าเอาส่วนอื่นมาใส่ใช่ไหม
แต่ข้อเสียคือผิวจะแตกต่างกันไม่เหมือนหน้าไม่สีคนละสีแล้วโอ้โห
ทูโทน
น่ากลัวนะ
แล้วก็
ส่วนที่2ค่ะจะใช้วิธีทำบอลลูนใบหน้าแต่ต้องมีการผ่าตัดถึง2ครั้งเพื่อทำให้เนื้อตายกลับมาสภาพสมบูรณ์มากที่สุดแล้วดูดิ
โอ้โหบวมอย่างนั้นเลยเหรอ
แพนด้าเลยอะ
นี่ไปผ่าตามันเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้โหแต่แผลอาจจะรุนแรงและใช้ระยะเวลา
อุ้ย
รักษานานกว่า1ปีนะคะซึ่งยังไงเนี่ยเสี่ยงเสียโฉมแน่ๆไม่สามารถกลับมาสวยแบบสมบูรณ์ได้แต่สามารถใช้ชีวิตตามปกติได้แต่ก็ต้องยอมรับในหน้าที่มันไม่สมบูรณ์นะนิกกี้
ครับ
นะคะเพราะคุณหมอบอกแบบนี้หมอมันเศร้านะ
เศร้าสิพี่
เธอก็สะเทือนใจอะ
ชีวิตเปลี่ยนเลยอะ
แล้วก็ไม่อยากจะเชื่อว่าการทำศัลยกรรมครั้งนี้จะทำให้ชีวิตเธอเปลี่ยนแปลงไปได้ขนาดนี้และทรมานมากนะคะแต่ข่าวดีคือทางโรงพยาบาลยันฮีติดต่อมากับทางคุณกันว่าอ้าวมาอยากช่วยเหลือ
ครับ อยากช่วยน้อง
ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจนะคะความสวยความงามเนี่ยทุกคนอยากสวยหมดแหละไปทำก็หวังว่าจะสวยขึ้นแต่พอมันไม่สวยแบบนี้ทุกข์ใจด้วยแล้วมันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้แล้วด้วยเห็นใจจริงๆ
แสดงว่าเวลาจะไปเลือกทำอะไรต้องดูรีวิวก่อนไหมพี่
ต้องดูดีๆ
ใช่ไหมดูรีวิวเช็คข้อมูลก่อนเนาะ
ต้องเช็คข้อมูลดีๆ ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง